สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเอาใจคนที่ปลูกไม้ในกระถางนะคะบีโบมีวิธีดูแลไม้ในกระถางมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่ปลูกไม้ไว้ในกระถางนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาน้องไม่โต อาจจะมีโรค หรือหรือพรรณไม้อาจจะไม่สวยดังใจนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธี ที่เราจะดูแลไม้กระถางกันค่ะ วิธีแรกก็คือการเปลี่ยนกระถางนะคะ หากเราพบว่าพรรณไม้ของเราที่อยู่ในกระถางนะมีการหนาแน่นจนเกินไปหรือต้นไม้โตจนเกินไปจนกระถางเล็กไปแล้วนะคะ เราควรทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ค่ะ เหมือนต้นนี้นะคะ ลักษณะเขาพุ่มเขาจะสูงใหญ่ไปแล้วค่ะ กระถางก็เลยดูเล็กไปเลยนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางกันค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ พี่โบก็จะเปลี่ยนให้โตขึ้นเป็นแปดนิ้วค่ะ ในกระถางใหม่เราก็ทำการใส่ดินลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็เอาต้นไม้ค่ะ ที่เราจะลงในกระถางมาเปลี่ยนเลยค่ะ ส่วนดินจากกระถางเก่านะคะ เราก็ควรนำออกบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เติมดินใหม่ลงไปนะคะ เหลือไว้ก็ตัวที่ยุงรากนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำลงกระถางได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กระถางใบใหม่สำหรับต้นไม้ของเราที่โตขึ้นแล้วค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือการเปลี่ยนดินค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนดินเราก็อาจจะทำ พร้อมกับวิธีการเปลี่ยนกระถางเลยก็ได้นะคะสำหรับไม้ที่เราต้องการจะเปลี่ยนกระถางนะคะ แต่หากว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นไม้ของเราที่มีลักษณะดินน้อยหรือดินโทรมแล้วเราก็สามารถนำดินใหม่เนี่ยใส่ลงไปในกระถางนะคะ กระถางนี้นะคะ ดินก็อาจจะดูน้อยไปแล้วนะคะ เราก็สามารถเติมดินให้กับต้นไม้ได้ค่ะ เราก็ใส่ดินที่เตรียมไว้นะคะ เราก็สามารถนำดินที่เราเตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ ทั้งธาตุอาหารแล้วก็ทั้ง ปุ๋ยนะคะ ก็มาใส่ให้น้องขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราได้ดินใหม่ขึ้นมานะคะ ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นค่ะ วิธีที่สามนะคะ ก็จะเป็นการรดหรือการล้างใบให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ ไม้กระถางที่เราปลูกนะคะ ก็อาจจะมีฝุ่นละอองมาจับนะคะ เนื่องจากฝนทิ้งช่วงหรือฝุ่น อื่นๆจากหลายปัจจัยนะคะ ก็จะทำให้ใบไม้เนี่ยหายใจไม่สะดวกนะคะ เราก็สามารถทำการรดล้างใบให้กับต้นไม้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้เขาเนี่ยได้หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็ยังรวมถึงการเช็ดทำความสะอาดใบไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางอีกด้วยค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็จะมีฝุ่นเกาะอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นคราบที่เราเช็ดมาจากต้นไม้นะคะ ควรเช็ดทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราก็ดูดีขึ้นค่ะ ส่วนวิธีที่สี่นะคะ ก็คือการตัดแต่งทรงพุ่มหรือกิ่งนั่นเองนะคะ เป็นการช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ เราอาจจะตัดแต่งกิ่งที่เหี่ยวเฉานะคะ ไม่ได้รูปนะคะ ออกนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเลี้ยงต้นเขาได้อย่างเต็มที่นะคะ ไม่ทำการแย่งอาหารนะคะ การตัดแต่งทรงพุ่มหรือกิ่งให้กับต้นไม้นี่นะคะ นอกจากจะทำให้ไม้โตเร็วขึ้นแล้ว ก็จะช่วยให้แสงสามารถเข้าถึงได้นะคะ ซึ่งยังป้องกันโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืชที่จะมารบกวนด้วยค่ะ แล้วทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้ธาตุอาหารอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าตัดใบที่ไม่สมบูรณ์ออกแล้วนะคะ เขาสามารถนำอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้อย่างเต็มที่ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีไม้กระถางสวยๆไว้ตั้งโชว์กันแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยค่ะ